เชลซี ยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สนใจจะเซ็นสัญญาซาดิโอมาเน่กองหน้าของบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีม เพื่อเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมาเน่เพิ่งย้ายจากลิเวอร์พูลไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกในตลาดนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามชีวิตการค้าแข้งในถิ่นอาริอันอารีนานั้นไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ หลังเจ้าตัวไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งออกมาได้ นอกจากนี้ดาวยิงชาวเซเนกัลยังก่อปัญหาด้วยการชกหน้าเลรอยซาเน่เพื่อนร่วมทีมจนทำให้อนาคตในทัพเสือใต้เริ่มไม่แน่นอน ล่าสุดฟุตบอลอินไซเดอร์เปิดเผยว่าเชลซีให้ความสนใจในตัวมาเน่และต้องการคว้าตัวมาเล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ซึ่งสิงห์บลูต้องการผู้เล่นใหม่เข้ามาเสริมเกมรุกแทนที่ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองที่เตรียมโดนขายพ้นทีมหลังจบฤดูกาลนี้ นอกจากนี้รายงานระบุอีกว่าหากสิงโตน้ำเงินครามต้องการตัวมาเน่พวกเขาต้องขายนักเตะที่มีอยู่ออกไปก่อน ถึงจะซื้อแข้งใหม่มาเพิ่มได้ เพื่อไม่ให้ผิดกฎ Financial Fair Play